มันไม่มีอีกแล้วนะ ที่มันจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นนะ
รางวัลรางวัลของคนรางวัลที่เราเหนื่อยครับรางรางวัลที่เราเหนื่อยรางวัลที่เราทุ่มเทจริงๆแล้วก็แบบ มันความสำเร็จนี้มันไม่ใช่แบบของพวกเราครับมันมันมันคือของของทุกท่านเลยอย่างเงี้ยครับ
ของแฟนคลับ
ยังไง
ที่แบบ
ด้วย
ก็เหมือนที่บอกตั้งแต่แรกว่า แค่คิดว่าไม่ไม่เจ๊งก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้มัน คนชอบอย่างเงี้ยครับคนมันชอบแล้วคนคนสนับสนุน
ตื้นตันใจแทนเขาครับ เขาแบกทุกอย่างมาตลอดเลย
ดีใจ
แบกอะไร
เขาแบกความกดดันจากแฟนคลับที่รอสัปเหร่อ แล้วเขาทำงาน เขาคิดเขาอยู่กับตัวเองมาระยะใหญ่ๆที่แบบ เรายังคิดเลยว่าถ้าย้อนกลับไปได้ เราอยากไปอยู่ข้างๆเขาไปให้กำลังใจเขามากกว่านี้ เท่าที่น้องคนหนึ่งมันจะทำให้มันได้ แต่เขาเก่งมากวันนี้ผมอยากขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนมากที่
อืม
ที่รักในตัวเขาแล้วก็รักในผลงานที่เขาตั้งใจทำขนาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไง มันดีจริงๆครับเราไม่คิดว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดๆนี้ จุดๆนี้เลยครับดีใจมาก ดีใจ
ร้องไห้ได้ด้วยแล้วเนี่ย
หลายครับ ผมดีใจหลายครับ
เขาบอกคุณถอดจิตได้เหรอ
จริงครับ
ทดลองครับต้องทดลองก่อนนะครับ
ทดลองยังไง
ก็ทดลองแบบถอดจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ทุกวิธีด้วยนะครับที่มี
ทุกวิธีที่แบบเขาเขามีอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงก่อนที่จะทำบทเรื่องนี้
ใช่ครับ
ทดลอง
ทดลองครับ
ว่ามันมีวิชาไหนแล้วลองมาทดลองเอง
ใช่ครับ
อันแล้วไม่กลัวไม่กลับมา
ก็ก็กลัวอยู่ครับ ก็กลัวอยู่
ทดลองมีใครคอยดูธูปอยู่ข้างๆไหม
ก็มีน้องอยู่ครับน้องทีมงานอย่างเงี้ยครับ
เอาคอยดู
ใช่ครับ
อ่ะกูจะทำแบบนี้นะกูจะถอดจิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต้องดูธูป
ใช่ครับ
อย่าปล่อยให้ธูปหมดนะเข้ามาถึง
ใช่ครับ
ผมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ได้ผมได้ครับ
สี่ร้อยล้านนะฮะสี่ร้อยล้าน
แล้วเจอไหม
ครับ
เจอไหม
มันผมผมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ามันจะเป็นอาจจะเราก็อาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าหลับแล้วมันฝันไป
อืม
เออแบบจิตเราอาจจะเพ่งเกินไปแล้วมันทำให้ฝันอย่างเงี้ยครับมันก็ไปเจอสถานที่ต่างๆแล้วมันมันไม่ได้เป็นเหมือนมันไม่ได้เป็นเหมือนนั้นจริงๆครับเราก็หยิบมาเอ้ยถ้าฝันแล้วมันไปเจอสถานที่นี้มันก็เป็นสถานที่จริงๆนะอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบ
อืม
ไปเจอสถานที่ที่แบบ มันมันดูอลังการหรือดูเปลี่ยนไปจากสถานที่จริงครับก็เลยหยิบว่าเอ้ยมันควรเป็นสถานที่จริงที่มันเรียบๆแหละในการถอดจิตอย่างเงี้ย
หมายถึงคุณก็เลยเอาไอ้ที่คุณถอดจิตเนี่ย
ใช่
จากความรู้เนี่ย
ครับ
อาจารย์ศักดิ์เคยรู้บ้างไหม คือดูในหนังจะไปดูสู้ความรู้เนี่ยแต่จริงๆไม่รู้
เขาเป็นคน research มาทุกอย่างแล้วก็มาเล่าให้นักแสดงฟังครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นฉากพวกนี้เนี่ยคุณก็เอาจากความฝันคุณนั่นแหละ
ใช่
ใช่ครับ
เอามาใส่
ใช่ครับ
ที่ไปเจอโน่นเจอนี่เจออะไรยังไงแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณก็เอาจากความฝัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแต่มันก็เหลือเชื่อนะ
ค่ะ
คือพี่ไม่สามารถจะทำพิธีเอามันต้องมีมนต์ไหม
มันไม่ต้องมีครับ มัน
ใบใบใบพลู
ใช่แค่จิตล้วนๆเลยอย่างเงี้ยก็แบบใบพลูก็เอามาเป็นแค่อ่า ขบวนการพิธีกรรมของเขาเฉยๆครับใบพลูอย่างเงี้ย
อ่า ไม่คือเราจะ นอนเพื่อเราฝันอย่างยากเลยนะ
ครับ
ไอ้ที่ฝันทุกทีไหม
ตลอดครับ
หมายถึงคุณ
เขาควบคุมความฝันได้ครับ
โอ้จะครับนั่นจะก็จะว่า
เอาอีกแล้ว พอมันพูดแล้วก็
จริงๆครับ
เอาเสียงเล่ามาเลยเล่ามาเลย
เขาเป็นคนควบคุมความฝันได้ถ้าใครเคยชมภาพยนตร์ feel แบบ Inception พวกนี้เขา control มาได้ทุกอย่างเลยแล้วถ้าสมมติว่า
เขาสิว่ากูบ้าเนี่ยบัดนี้
เขาไม่ได้ว่าพี่บ้าอันนี้คือเรื่องจริงเราอยู่กับเขามานานอันนี้เราคือสิ่งหนึ่งอ่ะบางทีเนี่ยเขาจะถ่าย เอ็ม วี ประมาณอีกสามวันอย่างเงี้ยเขายังไม่มีบทเลยเขานอนหลับ
อ่า
หลับเพื่อเอาบท เอ็ม วี แล้วเขาตื่นขึ้นมาเขาได้บทจบ เอ็ม วี เลยครับเรื่องจริงผมไม่ได้โกหกอ่ะนะเห็นไหมมองว่าผมเป็นคน
ของ
ใช่
มองว่าผม
ของ
โกหก
ไปผมพูดจริงๆครับ
ของของพี่ปามี่ก็ฝันเอาอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ใช่ครับฝันเขาต้องการ ปกติเขาก็ไม่ได้เร่งงานนะครับแต่ผมก็แบบเอ้ยขอนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็มาเขียนจากความฝันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ฮะ
จริงๆครับ
ครับแล้วก็เป็นแบบ feel แบบว่าถ้าฝันฝันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นี่ครับแล้วมันมีอะไรมาปลุกให้เราตื่นอย่างเงี้ยไปเยี่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบกลับมาแล้วก็ฝันต่อได้อย่างเงี้ยครับ
โอ้
ปกติมันฝันต่อ
เอ้ยเป็นคน
จริงครับ
จินตนาการ
ครับ
ฮะ
นานแล้ว
เป็นเรื่อง
จริง
ผมก็จะ
ของจิต
เขาจะว่าแบบบ้านะมั้ง
ไม่ไม่คือฝัน
เออ
ต้องกินเยอะไหมต้องกินให้อิ่ม
ครับ ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้พยายามจะวิทยาศาสตร์เข้าไปจับ
ครับ
อันนั้นต้องกินเยอะไหมจะได้ถอดจิตได้
ค่ะ
ไม่ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นจริงๆใช่ไหม
มันเป็นจริงๆครับ
คือนึกอะไรไม่ออกกูหลับเถอะแล้วเดี๋ยวฝัน
ใช่ครับ
ฝันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในฝันแล้วก็มาดำเนินการเลย
ใช่ครับ
ตาย สิ่งมหัศจรรย์นะ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เคยรู้ไหมวิชานี้
ไม่เคยรู้เลยครับ
มันบ้า
<laughs>
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
ความตายฆ่าเราได้ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
อืม
ความตายขาเฮ้าได้เทื่อเดียวแต่ว่าความหักขาเฮ้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าเฮ้าจะตายครับ
อืมอันนี้มันมันมายังไง
อ่าก๊อปมาจากไหนเนี่ย
นี่ไง
คำคมเฟซบุ๊ก
วันนี้มาเฉลยกัน
ใช่ครับจริงๆใช่จริงๆปรัชญาหรือคำคมครับเอามาจากโซเชียลหมดเลยแต่แค่มามาแต่งต่ออย่างอย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีแบบความตายฆ่าเราได้ครั้งเดียวแต่ความรักนี่สิอย่างเงี้ยครับเราก็ไปต่อเอาว่าแต่ความรักมันอาจจะขาเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตายผมก็ไปแต่งเพิ่มให้มันแบบคำมันธรรมชาติขึ้นอย่าง
เพราะเขาบอกใบ้แล้วตั้งแต่ต้น
อืมค่ะ
เงี้ยครับ
คมนะ
คม
คือส่วนหนึ่งเอาแรงบันดาลใจมาแล้วมาแต่งให้มันสมบูรณ์ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความตายฆ่าคนเราได้ครั้งเดียวแต่ความรักมันจะฆ่าเราหลายๆครั้งจนกว่าเราจะตาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่นี่จริงๆนะ
มันมันเป็นความรู้สึกดีใจมากกว่าตอนนี้มันมันไม่รู้
เราควรจะซาบซึ้ง กับสิ่งที่พวกเราสร้างปรากฏการณ์นะ
ครับ
ดนตรีคอเบาๆใช่ไหม
ครับ
ใครจะไปคิดนะ ใช่ป่ะ เล่นมา ภาคหนึ่งภาคสอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง แล้วก็ภาคย่อย อะไรต่างๆแต่มาถึงสัปเหร่อ ให้เราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตอนที่หนังเสร็จเราคิดว่าจะมีวันนี้ไหม
นี่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ถือว่าโอ้โห เคยคิดไหมล่ะ
ไม่เคยครับ
นี่โอกาสมาแล้วนะ ใช่ไหม เหมือนพวกเราทุกคนนะนะ เพลงนี้ ก็จะติดหูคนแล้วอาอาจารย์ปรีชา ใช่ไหมเนี่ย ก็จะเห็นดูสัปเหร่อศักดิ์ชีวิตจากนี้อาจารย์ไม่เหมือนเดิมนะ
ครับ
อาจารย์อัจฉริยะเนี่ย
ครับ
คนจะ เรียกอาอาจารย์ศักดิ์
ครับ
ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับพี่
ใช่ไหม เน็ก ยังเป็นนักร้องอยู่ แต่ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ใช่ไหม ใบข้าวก็เหมือนกันเปรมก็เหมือนกันใช่ไหม ต้องเตเนี่ยหนักเลย
ครับ
มันไม่มีอีกแล้วนะ ที่มันจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นนะ นี่ไปกันหมดเลยเนี่ย ใบข้าวเอ้ย
แต่รอมาเจ็ดปีอะ
ฮะ
หนูรอมาเจ็ดปี
รอมาเจ็ดปี
ในบทใบข้าว แล้วหนูก็ได้มาเล่นแล้วแบบหนังมันประสบความสำเร็จ หนูแบบขอบคุณแฟนๆที่แบบให้การต้อนรับต้อนรับพวกเราอย่างดี ตั้งแต่ภาคแรกจนภาคนี้แบบว่า ทุกคนก็ยังให้กำลังใจกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
คือ จริงๆภาคแรกก็เป็นปรากฏการณ์แล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปรากฏการณ์เป็นปรากฏการณ์ หนังอีสานไทยอีสานแท้ๆ แล้วก็เติบโตเรื่อยมา แล้วก็มาถึงวันนี้ใช่ไหมวันนั้นต้องเตบอกพี่ว่าอยากจะเป็นหนังไทยหนังอีสานหนังคนหนังอีสานที่รายได้มากที่สุด
ครับ
นี่มันเป็นแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สายตาเจ้าก็
<chuckles> มันคือแบบ
เออ
อืม มันแบบรางวัล รางวัลของคน รางวัลที่เราเหนื่อยอะครับ ราง รางวัลที่เราเหนื่อย รางวัลที่เราทุ่มเทจริง ๆ แล้วก็แบบ มัน ความสำเร็จนี้มันไม่ใช่แบบของพวกเราอะครับ มัน มัน มันคือของ ของทุกท่านเลย อย่างเงี้ยครับ
ของแฟนคลับ
ยังไง
ที่แบบ
ด้วย
ถ้า ผมไม่รู้ว่าจะทำหนังไปทำไม ถ้าไม่มีคนดู อย่างเงี้ยครับ นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคนมาดูหรือไม่เนี่ย เราก็
อืม
เราก็ดูแค่ แค่คนเดียว อย่างเงี้ยครับ แต่ แต่อันนี้แบบ เราทำแล้วเขา เขาชอบ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ก็เหมือนที่บอกตั้งแต่แรกว่า แค่คิดว่าไม่ ไม่เจ๊งก็โอเคแล้ว อย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้มัน <coughs> คนชอบ อย่างเงี้ยครับ คนมันชอบแล้วคน คนสนับสนุนพร้อมที่จะแบบ
คือคนรักหนังเรื่องนี้นะ
ได้ครับ <chuckles>
ใช่ไหม มันทำให้คนไปอินได้ไง เนี่ยเวลาคุณไปเดินสายผมดีใจแทนนะ ได้ไปไล่ดูคลิปโดยเฉพาะพ่อศักดิ์นี่ก็ เอาโพสต์เยอะหน่อย แล้วก็ไทยบ้านใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยโดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะ ตั้งแต่รอบแรกๆฉายห้า ห้าตุลาคม แล้วคุณก็ไปตะเวนทางภาคอีสาน
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ แค่ แค่ <coughs> แค่จะอีสานเลยตอนแรกครับ แค่จะทัวร์แค่อีสานกับกรุงเทพนิดหน่อย อย่างเงี้ยครับ แต่แบบด้วยกระแสแบบ เขารอครับ ตะวันออกบ้าง เหนือบ้าง ใต้บ้าง อย่างเงี้ยครับ เขาอยากให้ไป อย่างเงี้ยครับ ก็ต้อง ต้องไปครับ
ไม่แต่มันแปลกมากตั้งแต่เริ่มฉาย ที่คุณไปเซอร์ไพรส์คนดูอ่ะ
ครับ
มันแน่นเลยแน่นโรงเลยนะอีสานน่ะ
ติดแถวหน้าเลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
คือแถวหน้ายังเต็มหมดเลยอ่ะ
ใช่
คืออันนี้คืออีสานเริ่มก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วปรากฏการณ์เมืองถึงแผ่ขยายมา
ใช่ครับ
แล้วที่พวกคุณไปเซอร์ไพรส์เนี่ย ใช่ไหมสามสี่คนวิ่งกันเข้าไป
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปหน่อยไอ้นี่เป็นเสียงนำเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเราเป็นพระเอก เรื่องนี้แล้วทีนี้ร้องทำไมไม่ได้สั่งให้ร้อง
ผมตื้นตันใจแทนเขาครับ เขาแบกทุกอย่างมาตลอดเลย
ดีใจ
แบกอะไร
เขาแบกความกดดันจากแฟนคลับที่รอสัปเหร่อ แล้วเขาทำงาน เขาคิดเขาอยู่กับตัวเองมาระยะใหญ่ๆที่แบบ เรายังคิดเลยว่าถ้าย้อนกลับไปได้ เราอยากไปอยู่ข้างๆเขาไปให้กำลังใจเขามากกว่านี้ เท่าที่น้องคนหนึ่งมันจะทำให้มันได้ แต่เขาเก่งมากวันนี้ผมอยากขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนมากที่
อืม
ที่รักในตัวเขาแล้วก็รักในผลงานที่เขาตั้งใจทำขนาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไง มันดีจริงครับเราไม่คิดว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดจุดนี้ จุดจุดนี้เลยครับดีใจมาก ดีใจ
ร้องไห้ได้ด้วยแล้วเนี่ย
หลายครับ ผมดีใจหลายครับ ขอบพระคุณพี่ยุทธด้วยครับ
อันนี้มันร้องกันจริงจังเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย มันควรจะมีความสุข
ที่มีความสุขครับ แต่มันมันหายครับ
นี่กูไม่ได้สั่งให้ร้องเลยดูหน้านี่
ดีใจแทนเขาครับมีคนรักเขามากๆครับ
มันต้องพิสูจน์มานานนะ
มากๆครับ
ใช่ไหม
ครับ
เขาเป็นคนไม่ยอมพูดครับ
ไม่ยอมพูดเหรอ
ครับเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีความหวาดเสียวมากตอนที่ไปเจอ บี เอ็น เค ใช่ไหม แล้วก็เป็นภาคที่อาจจะเนื่องจากมันเอาเรื่องกระแส บี เอ็น เค เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
มันก็มีความกดดันมีความเสี่ยงแบบนึง แต่พอมาทำสัปเหร่อวันนั้นความรู้สึกพี่ที่ดูนะ
ครับ
ที่ต้องเตนั่งตรงนี้
ครับ
เอาจักรวาลไทยบ้านกลับมาแล้วมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆคือถ้ามันไม่ มันไม่โดนนะ ไม่รู้นี่เป็นไงนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ มัน มันเหมือนแบบ มันเหมือนว่า เฮ้ย ถ้า ถ้า เรา เราไม่ได้คิดถึงคนรอบข้างเลย คือถ้าเรา เรา ถ้ามันเจ๊งขึ้นมาเนี่ย แบบเราเหงาเลย อย่างเงี้ยครับ เราแบบ เราดื้อที่จะทำเอง อย่างเงี้ยครับ เรา
ทำไมดื้อที่จะทำเอง
ดื้อ ดื้อ ดื้อที่เป็นตัวเอง คือ เรารู้แหละว่าทำยังไงแฟนคลับถึงจะชอบอย่างเงี้ยครับ รู้ว่าหนังคนเป็นยังไงแล้วกระแสตลาดเป็นยังไงอย่างเงี้ย เรา เรารู้หมดแต่ แต่เรา เราดื้อที่จะเป็นตัวเองครับ พยายามเล่าแบบ เออ กูจะเป็นตัวเองให้มากที่สุด เจ๋งก็กูคนเดียวเอง เอง ใช่
คือถ้างานนี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่
ใช่ครับ
โดนเต็มเต็ม
ใช่ครับ
ภาษาชาวบ้านคือโดนเต็มตีน
ใช่ครับ
กูเขียนบทเอง กูเชื่อกูจะเอาแนวแบบนี้
ใช่
กำกับจะเอาแบบนี้
ใช่ครับ แต่ แต่ก็ไม่ได้ เขา เขาก็ไม่ได้ต้องการสิ่งแบบอย่างเช่นเงินอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นเงิน อ่า ที่เขา ยอมที่จะให้เราสร้างอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่แค่เรารู้สึกว่าเราอยากรับผิดชอบ เราเป็นคนเขาทำเขาอย่างเงี้ยครับ เราแค่ เขา เขาไม่ต้องการหรอกครับ แต่เราแค่อยากจะหาส่วนเนี้ยมารับผิดชอบ เพราะว่าเราทำเขาเจ๊งอย่างเงี้ยครับ
คิดจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ คิดจริงๆแล้วก็จะยืมจริงๆครับ
ยืมกล้องจริงๆอย่างน้อยก็เป็นหนี้กล้องแล้วเดี๋ยวไปใช้กล้องอีกทีหนึ่งเอามาคืนพี่โต้งก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า ก็จะมีนายทุนหลายส่วนก็ค่อยๆให้แบ่งให้เขาคืนเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องกดดันนี่กดแต่ว่ามันกว่าจะมาถึงวันนี้เขากดดันมากนะ ไอ้นี่ร้องไม่หยุดเลยเฮ้ย นี่พี่พยายามจะให้หัวเราะยังไม่ยอมหยุดร้องอีกเว้ย
มัน มันพูดไม่ได้เลยอย่างอย่างเขาจะถามตลอดว่าว่าหนังมันจะดีไหมอย่างเงี้ยเราก็พูดเราก็ไม่เคยบอกใครว่าหนังดีเลยเขาจะถามว่าหนังมันจะเป็นยังไง
หนังมีหนูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แค่แบบ โอเคอยู่ครับอย่างเงี้ยเราเราแบบพยายามพูดแบบ คือไม่อยากให้เขาคาดหวังว่าในตัวเราว่าเราจะทำให้เขาแบบขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับอยากให้มันมันมันพอมันได้อยู่อย่างเงี้ยครับใช่
หมายถึงคอยถาม
ใช่เขาจะถามมัน
ผมถามเขาตลอด
มันโอเคไหมพี่มันมันได้บ่อายมันได้บ่อย่างเงี้ย
มันได้บ่อ้าย
ว่า
ผมกลัวเขากดดันตัวเองครับ ผมจะถามเขาผมอยากให้เขามั่นใจกับผลงานที่เขาทำผมจะถามว่าว่ามันดีใช่ไหม
กดดันหมดเลย คนรุ่นใหม่สองคนที่เข้ามาเติมในตอนนี้มีความงงๆนะ
เออ